อืม
ยังกัน
กินไม่สะใจไงแม่ <laughs> กินคำโตๆอร่อยอร่อยนะคะ
ขอบคุณ
นั่นก็นั่นมาแต่ข่อย ก็นั่นบอกว่าท่านได้กินนั่นมาแต่ข่อยนั่นนั่น เขาใจกรอบตัวเดียว
อร่อยจัง ตาหวานเลยได้กินของหวานเฮ้ยอร่อยจังเลยลูกเอ้ยเอ้ยดีใจดีใจดีใจ อ่ะหนูดีใจ เออโดนกลัวพี่แย่งกลัวพี่แย่งหยิบอย่างเร็วหยิบสองลูกเลยแม่กลัวพี่ไอแย่งอุ้ยอุ้ยอุ้ยดูกลัวพี่แย่งดูกลัวพี่แย่ง ดูกลัวพี่แย่งหยิบไปทั้งสองเลย
ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ
เอออ่ะเต้นเต้นเร็วเดี๋ยวได้เต้นอีก เต้นอีกว่าเจ้า เต้นอีกแม่เสียหายอีก
ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ
เออ
คิดเงินให้ได้เงิน
ไอ้เยอะ
คิดทองให้ได้ทอง
เออ
ขอให้สุขสมปองเด้อเจ้าภาพจงเจร
ไอ้เยอะสาธุค่ะอ้าวเก่งนี่นา
ิญ
ร้องก็เป็นเต้นก็เป็น
เสียงข่อยบ่ดี
ก็ยังเสียงบดี
เป็น
หมดเรียบร้อย
เสียงบอกมันเป็นเสียงเอกลักษณ์มาแต่น้อยแล้ว
หมดเรียบร้อยแล้ว
กับเสียงดีๆนะไปประกวดแม่ทองคำนะ
ไอ้เยอะ
เนาะ เอาเขาไปหยอกเขาหยอกเขาตัวเขาเอง
ขอบคุณครับคุณแม่ครับ ไปจริงจังแล้วทีเนี้ย <laughs> ไปจริงจังแล้วบ๊ายบายพรุ่งนี้เจอกันใหม่
ไปแล้ว ครับขอบคุณมากครับผม
ฝากพรุ่งนี้ด้วยนะคะคุณแม่จ๋าเอ็นดูเด็กๆด้วยนะคะทองสุขพันล้านนะคะขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณค่ะไปแล้วลูก
ขอบคุณ